โลกมืดไปเลยโทรศัพท์ใช้ไม่ได้ ไฟไม่ได้น้ำไม่ได้ทุกอย่างไม่ได้หมดเลยและติดต่อทางบ้านก็ไม่ได้น้ำมันเยอะน้ำมันเยอะปีนี้มันเยอะมากน่ากลัวจริงๆเลย ผมผู้ใหญ่เอ็มครับธีรศักดิ์จำนานาครับก็อยู่มาตั้งแต่เกิดด้วยครับอยู่มาตั้งนานแล้ว ตอนนี้อายุสามสิบกว่าแล้วบางหลังไม่เข้าแต่ปีนี้เข้าทุกหลังเลยที่บ้านทั้งหมู่บ้านเข้าหมดเลยทุกหลังคาเรือนเลยปกติที่นี่มันจะมีเรือแต่มันอยู่ฝั่งทะเลฝั่งข้างบนนี่มันไม่ไม่ค่อยมีฝั่งทะเลพอน้ำมันขึ้นก็เอามาไม่ได้เสียหายหมดเลยรถก็เอาออกไม่ทันเนี่ยนะรถอะไรก็พังหมด เอาออกไม่ทันครับรถทำงานก็พังหมด <laughs> เพราะว่าน้ำมันมามามาเร็วตอนตอนช่วงที่ว่าฝั่งทะเลน้ำมันขึ้นเราก็ไปช่วยยกของทางนู้นพอกลับมาทางนี้เอาไม่ทันแล้วมาปุ๊บก็เห็นน้ำขึ้นแล้วพอน้ำขึ้นแล้วก็ไม่ทันแล้วครับ
รู้เลยว่าไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วครับ ไอคนที่ทันคือเขาที่อยู่ที่บ้านนั้นอาจจะเอารถไปขึ้นถนนได้แต่ว่าขึ้นถนนก็ไม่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 รอดไม่รอดครับต้องสูงจริงๆแต่ถึงจะรอดแบบหัวสะพานอะไรอย่างนี้ได้น้ำมันเยอะน้ำมันเยอะปีนี้มันเยอะมากน่ากลัวจริงๆเลย ก็ถามว่าปกติไหมมันกันยังไม่ปกติเลยครับผมมันไม่มีไฟไม่มีอะไรที่ถึงน้ำกันยังไม่มีไฟก็ไม่มีน้ำก็ไม่มีถึงกับมันลำบากตรงนี้นะครับตอนนี้แต่ว่าถามว่าอยู่ได้ไหมในบ้านนั้นอยู่ได้ครับแต่ว่าถามเหมือนพี่ก็เอาไฟมาให้วันนี้แต่เขาได้ช่วยชาติเบ็ดชาติอะไรได้นะถ้าไฟมาแล้วก็โอเคแล้ว เดี๋ยวลองหาแนวแก้ปัญหากันกันก่อนในชุมชนว่าจะทำยังไงผมว่าจะถ้าเป็นไปได้จะหาเรือไว้สักลำด้วย เพื่ออพยพเนี่ยครับช่วยกันนะมาช่วยกันน้ำมั่งก้องกินมั่ง กับข้าวมั่งถึงกับพอดีพ่อพ่อก็ไปตั้งไอ้นั่นอยู่ในบำบัดกันทำหมาในกินนะครับก็ได้แจกจ่ายลงมาในหมู่บ้านมั่งทุกคนต้องรู้ๆนะครับเพราะว่าตั้มผือนะครับต้องเอาชีวิตรอดก่อนนะครับไอ้ของเราสร้างไม่ได้ครับผมเชื่อว่าของสร้างได้แต่ว่าคนต้องเอาชีวิตคนให้รอดนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ น้ำท่วมปีนี้ครับขอบคุณครับ